จับทำไมเนี่ย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมได้รับการร้องเรียนมาว่าร้านนี้ขายสินค้าเกินราคา คิดค่าธรรมเนียมในการแลกเงินสด
ดีนะพี่ที่เมื่อเช้าฉันมาทันพอดีอ่ะ
ดีนะมันไม่มีหลักฐานแถมได้แกมาช่วยอีกเนี่ยสแกนคนละครึ่งใช่ไหม
เฮ้ย40 บาทแล้วเหรอ
แกก็ไม่ได้จ่ายราคานี้ซะหน่อย
วันนี้ฉันสแกนเหมือนเดิมนะ
วันนี้เอาอะไรดีครับ
น้ำมัน2 ขวด
ของป้า200นะสแกนคนละครึ่งนะ
จ้ะ
เรียบร้อยครับ
ร้านนี้มีโครงการคนละครึ่งด้วยเหรอ
ใช่ป้า <laughs> แต่ว่าป้าเนี่ยนะต้องเติมเงินเข้าไปก่อน
หลานฉันเติมให้เสร็จแล้วแหละวันนี้ก็เลยจะมาลองใช้ดู
เอาเหรอ <laughs> เออเอาละงั้นมาสแกนดู
อ้าว ฉันซื้อ100ต้องจ่าย50 บาทไม่ใช่เหรอ
โอ้โหป้าต้องดูในโทรศัพท์ป้าอย่ามาดูในโทรศัพท์ผมเดี๋ยวป้าก็งงหรอก จ่าย100อะถูกแล้ว
ก็ใช่แต่ป้าซื้อ100อ่ะป้าต้องจ่าย50 บาทถูกไหม
โอ้ป้านี่แสดงว่าลูกหลานป้ายังไม่ได้สอนป้าละสิมันขึ้นมา100แบบเนี้ยถูกแล้วป้าเดี๋ยวมันก็หักไปเองแหละ50 บาทนั่นน่ะ
มีอะไรให้หนูช่วยไหมป้า
เออฟางช่วยดูไอ้คนละครึ่งป้าหน่อยสิป้าทำถูกต้องไหมอ่ะ
ถูกแล้วป้านี่เดี๋ยวป้ากดตรงนี้ได้เลย
คือเท่ากับป้าจ่าย50 บาทถูกไหม
ใช่จ้ะพ่อค้าเขาโกงเราไม่ได้หรอก
อ่ะ
มาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ
ขอบใจนะ
แกนี่รู้งานนะฟัง
แน่นอนสิพี่ ถ้างั้นในส่วนของฉันที่จะมาเอาออกเป็นเงินสดอ่ะ ฉันขอลดครึ่งหนึ่งได้ไหมอะพี่ ฉันอุตส่าห์ช่วยพี่เลยนะ
<laughs> ได้ถือว่าหยวนหยวนกัน <laughs> จะว่าไปโครงการนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะเลยกำไรอื้อเลยแหละ
ถ้างั้นเอางี้ไหมพี่เดี๋ยวฉันไปบอกคนแถวนี้ให้เขามาสแกนร้านพี่ให้หมดเลย
<laughs> ดีสิแต่ว่าแกต้องดูคนดีๆหน่อยนะอย่าเอาไอ้พวกรู้มากเดี๋ยวมันไปแจ้งความจะยุ่งกันทั้งคู่
ได้เลยพี่
เฮ้ย ล้างหน้าไก่สักหน่อยใช้มาซื้อยาสระผมอีก เฮ้ยไอ้กรณ์ นี่ปกติ20 บาทแกขึ้น30เลยเหรอ
โหป้อม ฉันก็ต้องจ่ายภาษีจ่ายค่าโน่นค่านี่มันก็ต้องปรับราคากันบ้างสิเกรงใจฉันหน่อย
นี่แกขึ้น10 บาทมันครึ่งหนึ่งเลยนะไอ้กรณ์
แหม ป้อม แต่แกก็ซื้อถูกอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ราคา20 บาทแกซื้อแค่15 บาทเอง นี่หรือว่าแกอยากจะเหนื่อยปั่นไปซื้อหน้าปากซอยโน่น สแกนใช่ไหมเนี่ย
เออ อะไรวะ
ใส่ถุงไหม
ไม่เคยใส่เว้ย แพงที่เป๋ง
อะไรของมันขี้บ่นจริงๆเลย
ขอโทษนะคะ ทำไมอันนี้ราคาเป็นอย่างนี้อะคะ ปรับราคาขึ้นเหรอคะ
โอ้โหนี่หนูเดี๋ยวนี้นะร้านไหนๆก็ปรับราคากันหมดแล้ว
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารัฐเนี่ยก็จ่ายให้ร้านมาแล้วครึ่งหนึ่ง นี่เป็นสิทธิ์ของประชาชนนะคะ
แหมนางหนูแค่ใส่ชุดนักศึกษาแค่นี้อย่ามาทำเป็นหัวหมอรู้มาก
ลุงนั่นแหละค่ะที่หัวหมอทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะฉวยโอกาสขึ้นราคาแบบนี้ถือว่าเอาเปรียบลูกค้านะคะ
นี่จะไปซื้อร้านไหนก็ไปไม่ต้องมาซื้อร้านฉันเลยแหมจู้จี้ขี้บ่นน่ารำคาญระวังจะหาผัวไม่ได้ แหมตัวแค่นี้ทำหัวหมอ
ดีนะพี่ที่เมื่อเช้าฉันมาทันพอดีอ่ะ
ใช่ไม่รู้ใครไปแจ้งหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบร้านฉัน ดีนะมันไม่มีหลักฐานแถมได้แกมาช่วยอีกเนี่ย
งั้นที่ฉันช่วยแนะนำคนอื่นให้มาแลกเงินสดที่ร้านพี่อ่ะพี่ก็ให้ค่าหัวคิวฉันสัก100-200สิ
ได้สินี่ก็ไปแนะนำมาเยอะๆเลยนะเดี๋ยวพี่แบ่งหักเอาไว้ให้
ขอบคุณนะพี่
<laughs> เออ เฮ้ย ไอเด็กปากดี แกใช่ไหมที่ไปแจ้งเนี่ยฮะสารแหน่ไม่เข้าเรื่องเลย
ฉันเปล่าสักหน่อย คนอื่นหรือเปล่าที่ไปแจ้งอะ ลุงทำไม่ถูกต้องเองนี่
นี่ ทำเป็นรู้มากรู้ดีนะแกเนี่ย ต่อไปอย่ามาเดินผ่านหน้าร้านฉันนะไม่งั้นฉันจะฟาดให้ ไปเลยนะ
ก้อนสบู่ก้อนหนึ่ง
เอาสิเพื่อน
เฮ้ย40 บาทแล้วเหรอ
อืม มันก็ราคานั้นนี่ แกก็ไม่ได้จ่ายราคานี้ซะหน่อย
อะไรวะ
จะเอาไหมเนี่ย
เอาก็เอา
สแกนคนละครึ่งใช่ไหม
เออ โห40 บาทหาย
อ้าว อ่ะ
อ่ะฟาร์มซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อสบู่อะป่ะ
อ๋อจ้ะ วันนี้ฉันสแกนเหมือนเดิมนะ
ได้เลยป้าวันนี้เอาอะไรดีครับ
น้ำมัน2 ขวด
ของป้า200นะ
อันนี้เท่ากับฉันจ่าย100 เดียวใช่ไหม
ใช่ป้าโอ้โหมาทุกทีถามทุกทีเลยเนี่ย จำไม่ได้เลอะเลือนปะเนี่ย
โอ้ยความจำไม่เลอะเลือนแค่จำไม่ได้
อ๋อ <laughs> สแกนคนละครึ่งนะ
จ้ะ อ่ะ
อ่ะ
ไปละ
เรียบร้อยครับ
ป้าเพิ่งให้ลูกเติมตังค์ให้นะแล้วจำได้ว่าใช้ไปไม่กี่บาททำไมหมดไวจังอะ
ก็เพราะว่ายายถูกโกงนะสิคะ พ่อค้าเขาหลอกให้ยายสแกนจ่ายราคาเต็มค่ะ
จริงเหรอ มีหน้าล่ะทำไมเงินหมดไวจัง
ลุงเองก็รู้นี่คะว่าเขาเพิ่มราคา ไม่น่ายอมจ่ายเลยนะคะ
ก็มันสะดวกดีนี่ลูกจะให้ลุงเดินไปซื้อปากซอยอ่ะมันก็ไกลเสียเวลานะอย่างน้อยๆเนี่ยยังไงมันก็จ่ายคนละครึ่งอยู่แล้ว
ไม่ได้นะคะ นั่นมันสิทธิ์ของเราค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารัฐเองก็จ่ายให้ทางร้านไปแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้ายอมให้ทางร้านทำแบบนี้ แปลว่าเจ้าของร้านก็จะได้เพิ่มนะคะ อย่ายอมให้ใครมาเอาเปรียบเราด้วยการให้เขามาขโมยสิทธิ์เราไปใช้สิคะ และเราก็ต้องมาช่วยกันปราบปรามคนโกงค่ะ
เฮีย เฮียครับ
อ่ะซื้อของเลยครับ
ใช่ครับ ทำไมสินค้าเฮียราคาเป็นแบบนี้ล่ะครับ ทั้งที่ร้านอื่นเขาขายไม่เกิน20 บาทนะ
โอ้ยร้านนี้ก็ขายราคานี้แหละไปรับของมาไกล
อืมไม่ใช่ว่าเฮียถือโอกาสขึ้นราคาสินค้าเพราะร้านเฮียใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ไม่ใช่เหรอครับ
เออนะพ่อหนุ่ม นี่ดูท่าทาง เพิ่งมาแถวนี้สิหน้าไม่คุ้นเลยเนี่ย
ใช่แล้วครับ เออนี่เฮีย ร้านเฮีย รับแลกสิทธิ์เป็นเงินสดป่ะ
ไอ้หมอนี่มันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าวะเนี่ย แต่ดูหน้าตาซื่อๆแบบนี้ไม่น่าจะใช่ อ๋อเมสิเมแต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะ
อืม ไม่มีปัญหาเลยครับเฮีย
ได้มา เฮ้ย จับทำไมเนี่ย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมได้รับการร้องเรียนมาว่าร้านนี้ขายสินค้าเกินราคา โกงสิทธิ์คนละครึ่ง คิดค่าธรรมเนียมในการแลกเงินสด แบบนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ
อะไรคุณอย่ามั่วไม่ได้ทำ ไอ้ฟาง จะพาใครมาวะเนี่ย
อะไร ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่รู้เรื่องเว้ย
เฮ้ยไอ้ฟาง ไป
ไปเลยไปเลย ไปเลย
พวกเราเป็นพยานได้ค่ะ ว่าถูกพ่อค้าร้านนี้เอาเปรียบ จงใจโกงสิทธิ์คนละครึ่งค่ะ
ใช่แล้วครับไอ้เจ้าของร้านเนี่ยมันถือโอกาสขึ้นราคา แล้วมันขายของแพงด้วยครับ
มันหลอกเงินฉันไปหมดเลยค่ะแล้วก็ให้ฉันโอนเงินเกินราคาด้วย
มีการรับแลกเงินสดด้วยนะคะ ดูเหมือนจะมีการชักชวนไปทอดๆด้วยค่ะ ใช่ไหมคะคุณผู้หญิง
อะไร ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่รู้เรื่องเลย ไอพี่กรณ์คนเดียวเลย
เอ้าไอ้ฟางแกจะมาโทษฉันยังไงวะแกเองไม่ใช่เหรอพาคนมาแลกเงินอะไรกับฉันเนี่ย
ไม่ต้องเถียงกันหรอกครับ เดี๋ยวผมขอเชิญตัวคุณทั้งสองคน ไปให้ข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ
รัฐมีโครงการมาช่วยเหลือ แต่กลับมาฉวยโอกาสใช้กลโกงเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ ลงโทษให้หนักเลยนะคะ
นี่ คุณรู้อะไรไหม การให้แลกสิทธิ์คนละครึ่งเป็นเงินสดอ่ะมันมีความผิดทางคดีอาญานะครับ ฐานร่วมกันฉ้อโกงทั้งผู้แลกแล้วก็ผู้รับแลก ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท
อุ้ย
อีกทั้งคุณจะต้องคืนเงินให้กับทางรัฐบาลตามจำนวนเงินที่คุณได้รับไป และคุณอาจจะถูกระงับสิทธิ์นะครับ ในการเข้าร่วมโครงการต่างๆของรัฐอีก
โอ้โห
เชิญครับ
ฮะ เละเลย
เชิญคุณผู้หญิงด้วยนะครับ ไป
อะไร ไม่ต้องเลย พาไปเลยครับคุณตำรวจ
ไปครับ
ไปเลย
หนูมุก ยายขอบคุณมากนะที่ช่วยให้พวกเรารักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้
นี่โดนแบบนี้เข้าไปนะคราวหน้าเนี่ยคงเข็ดไปจนตายเลยล่ะและยังเป็นตัวอย่างให้ร้านอื่นได้รู้ด้วยนะ
ไม่น่าโลภมากเลยไอ้กรเอ้ยโครงการดีๆแท้ๆ โดนตัดสิทธิ์ซะงั้น โอ้ยแล้วลูกค้ามันหายไปไหนหมดวันเนี้ย อ้าวเฮ้ยปั๊ม ประตูมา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  มานี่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 ก่อนมานี่ก่อนเข้าร้านก่อนนี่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 
อะไร
มานี่เลยตอนนี้ร้านมีสินค้าเยอะแยะเชิญเลือกซื้อได้ตามสบายเลย
เฮ้ยฉันไม่ซื้อแกหรอกไอ้คนขี้โกงเอาเปรียบลูกค้าอย่างแกฉันไม่ซื้อหรอก
นี่แต่ตอนนี้ ราคาสินค้าก็ขายปกติเลยนะสินค้าเยอะแยะเลยไม่ได้ขึ้นราคาเลยเลย
ยายตุ้มลุงป้อมคะ
อ้าว
อ้าว
ตอนนี้หนูเห็นว่ามีร้านชำเปิดใหม่อยู่ท้ายซอยอะค่ะมีของให้เลือกเยอะมากแล้วร้านก็ใหญ่มากเลยค่ะที่สำคัญเนี่ยมีให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะคะ
โอ้โห ดีเลยลุงจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปซื้อไง
พายายไปหน่อยนะ
ได้เลยค่ะไปกันเลยไหมคะ
ไปค่ะไป
ชอบที่ท่า
เดี๋ยวแล้วร้านนี้ล่ะเฮ้ยมาซื้อร้านนี้ก่อนขายถูกเลยนะเนี่ยลดราคาก็ได้มา ไปกันหมดเลยอ่ะ
การค้าไม่สามารถเติบโตได้บนความโลภความซื่อสัตย์คือสิ่งเดียวที่จะทำให้ร้านของคุณอยู่รอดได้นาน และทุกๆกำไรที่ได้จากการเอาเปรียบ คือเงินที่ใช้แลกซื้อความน่าเชื่อถือทั้งหมดของตัวคุณเอง
แหมนางหนูแค่ใส่ชุดนักศึกษาแค่นี้อย่ามาทำเป็นหัวหมอรู้มาก
ลุงนั่นแหละค่ะที่หัวหมอ
อย่างน้อยๆเนี่ยยังไงมันก็จ่ายคนละครึ่งอยู่แล้ว
ไม่ได้นะคะมันสิทธิ์เราค่ะ รัฐเองเนี่ยเขาจ่ายให้ร้านไปแล้วครึ่งนึงนะคะ ขอโทษ พวกเราเป็นพยานได้ค่ะ ว่าถูกร้านค้าคนนี้เอาเปรียบ ขอโทษพ่อค้าร้านค้าคนนี้
โอเค ไปหิ้วกลับมา
ขอโทษ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับไอ้เจ้าของร้านเนี่ย
ช่วยด้วยมีคนเจ้าเข้า
ช่วยดีก่อนดิ มา
ก็
ใช่แล้วครับไอ้เจ้าของร้านเนี่ยมันถือ
อย่าสวนดิสวนสองกูจะไปตัดทานตรงไหนสวนสองกูจะไปตัดทานตรงไหน